กะสวัสดีครับ พ้อกับผมเนาะครับ ซ่อมไปโจมไปเนาะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะครับ มาเบิ่งว่าวเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาใจคนมักสายว่าวเนาะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งสองห้องเนาะครับ สองห้องถอดหางเนาะครับ ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะครับ ว่าวบ่ใส่หางมันคือขึ้นเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คือสภาพตัวว่าวเนาะครับ ว่าวตัวนี้อยู่ 133 เซนติเมตรครับ เอิกกลางกับปีกส่ำกันครับ เว้าง่ายคือว่าวสามป่องเนาะครับ สามข้อไม้เนาะครับ ซึ่งมันก็บ่มีสูตรเนาะครับ แต่ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดสนูใส่เนาะครับ ก็เลยเอาเหล็กเนาะครับ ถ่วงหัวเอาก่อนเนาะ กะขึ้นดีครับ ว่าวลำนี้ก็บ่ทันฮู้อาการเนาะครับ ว่าจะเอียงไปไสเนาะครับเนาะ อันนี้สำหรับความกว้างเนาะครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดนำเนาะครับเนาะ คือตัวนี้ว่าว 30 ได้ 133 เนาะครับ มันจะได้ 44 เซนเนาะครับ ผมยืดห้องอยู่ประมาณ 3-4 เซนครับ สิได้อยู่ประมาณ 47 เซนเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้มันก็บ่ได้มีสูตรเด้อครับพี่น้อง ก็แล้วแต่พี่น้องจะเฮ็ดเนาะ คือช่วงนี้ผมจะเฮ็ดยาวเนาะครับ แต่ว่าผมก็ลองเบิ่งแล้ว ลองเฮ็ดลูกแข็งๆ เบิ่งเด้อครับ ว่าวมันจะขึ้นสั้นเนาะ แต่ว่าผมว่ามันก็บ่ค่อยเกี่ยวเนาะครับ มันก็เกี่ยวกับเคราเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับเครากับหยัง ก็แล้วแต่พี่น้องจะเฮ็ดเลยเนาะครับเนาะ เอาตามใจมักเลยเนาะครับ แต่ว่าว่าวลำนี้ผมจะหันทางติวเด้อครับ เป็นทางที่สู้ลมเนาะครับ แต่เฮาหันไม้ลายนี้มันจะหันยากเนาะครับเนาะ นี่ผมจะหันลายนี้เนาะครับ ให้มันสู้กับลมเนาะครับพี่น้อง นี่ผมลองเฮ็ดปีกอ่อนเนาะครับ ว่าวบ่มีหางนี่เฮ็ดสิอ่อนๆ แหน่ก็ได้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่าว่าวจะขึ้นง่ายเนาะครับ สำหรับสองห้องบ่ใส่หางเนาะครับ คือตัวนี้ผมจะจ่งไว้ อันนี้ส่วนหัวนี่ผมจะจ่งไว้อยู่ประมาณ 10 เซนเนาะครับพี่น้อง เอาไว้ถ้าใส่หัวสนูเนาะครับ เดี๋ยวจะหันให้เบิ่งทางหลังเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้จะงานบ่ค่อยงามปานใดเนาะครับพี่น้อง ก็เป็นงานหยาบๆเนาะครับ นี่ตัวนี้ก็ตั้งเป็นเคราเนาะครับเนาะ ส่วนเคราผมจะตั้งไว้อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดให้เพิ่นกินลมแหน่เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็อยากกินลมแหน่ พอลมมันแฮงเฮาจั่งขยับขึ้นก็ได้ครับ เฮาใส่เคราซอยเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้สภาพตัวว่าวเนาะ ก็สิแอวยาวๆแหน่เนาะครับเนาะ ส่วนหางก็สิสั้นๆจั่งซี้แหละครับนี่ มันก็ยังขึ้นเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันแล้วแต่เฮาถ่วงเนาะครับพี่น้อง แล้วแต่เฮาถ่วงได้ว่า แต่ว่าผมจะเน้นถ่วงแบบเสมอเนาะครับ ตัวนี้เนาะ ถ่วงแบบเสมอก็ไปเล่นเคราเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าลำนี้ก็ยังบ่ทันฮู้อาการเนาะครับเนาะ ก็ถ้าลมแฮงก่อนเนาะ เดี๋ยวก็สิเทสให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับสองห้องบ่ใส่หางเนาะครับ อันนี้หว่างหนึ่งลมมันมาเนาะครับพี่น้อง ก็เลยเอาเหล็กเนาะครับ มัดหัวมันเอาเลย ก็ขึ้นครับพี่น้อง ว่าวลำนี้ถือว่าขึ้นอยู่เนาะ แต่ก็ยังบ่ทันฮู้ ต้องถืกลมแฮงก่อนเนาะครับพี่น้อง ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับว่าวลำนี้เนาะครับพี่น้อง คือตัวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดขายเนาะครับพี่น้อง ก็มาบอกเป็นแนวทางเนาะครับ เพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดนำเนาะ ก็บ่ค่อยมีสูตรเนาะครับ ก็แค่เฮาเหลาปีกให้มันได้เนาะครับ เหลาปีกเฮาก็เหลาให้มันเรียวเนาะครับพี่น้อง มันก็เฮ็ดยากกว่าแบบที่มีหางแหน่เนาะ คันแบบมีหางก็มีหางถ่วงเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็คือได้อยู่ นี่ก็คือให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้สภาพตัวว่าวเนาะครับเนาะ ถามว่าหันปีกลายนี่มันดีแนวใดเนาะครับ แต่ว่าผมว่ามันแหงนให้เด้ครับ นี่ครับ ตอนตาบนี่มันจะแหงนเลยครับ ถ้าเฮาหันไม้เข้าลายนี่ แต่ว่ามันเฮ็ดยากครับพี่น้อง ผมจะลองหันลายนี่สู้กับลมเบิ่งเนาะครับ ว่าเฮาเฮ็ดปีกอ่อนจั่งซี้ ปีกมันสิสูบบ่เนาะ นี่ก็ไม้ก็บ่ได้แห้งปานใดเนาะครับพี่น้อง ก็เป็นไม้สดเนาะครับ สดก็เอามาย่างเอาเนาะครับพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันฮู้ดอกว่ามันสิ 100 เปอร์เซ็นต์บ่เนาะครับพี่น้อง เผื่อถืกลมแฮงก็อาจจะหักก็ได้ครับ ผมก็บอกบ่ทันได้เนาะครับ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากติดตามช่องไว้แหน่เนาะครับเนาะ ถ้าอยากเบิ่งว่าวลำนี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวลมแฮงผมก็สิเทสให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้แค่ส่ำนี้เนาะครับ ก็สวัสดีครับ